เฮ้ยเฮ้ยขอเสียงขอเสียง โน โอ้ยโน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเสียงขอเสียง มาแล้วบ่าวพอนวีไลมาแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาได้มันไปหวาน เดเด้อโอ้นอมาเอาบ่าวพอนวีไลที่อ่านไปไวเฮ็ดแนวเฮ็ดแนวเด้อ จะพึ่งจะพึ่ง โอ้ย เอ้า เป็นมึงจีฟอปิดหาสเต็กยังก็หือ กูกำลังม่วนกำลังมั่นเบิ้งไปทางหน้าพุ่นเขาเต้นทึดๆอยู่เออตาเหี้ยมตาเยอะตากลากลูกตาเตะปุ่นหาแก เดี๋ยวนี้แหละกูจังไปจังจ้างมึงมาเชฟเนี่ย เชฟก็จะเชฟว่ามันชุดน้อยเดียวเช่าเลย จักหน่อย เอาไม่คิดทานคิดกันห้ามได้แฮะ เฮ้ย เออ อยากเห็นแล้วบ่อยากเห็นแล้วบ่ อยากแล้วบ่ อ้าวค่อยยังบ่ทันยากเลยยังบ่เดินเถื่อ ขัดอยากเห็นแล้วขอเสียงขอเสียง เอาอีกเอาอีก ให้มาดังๆ ขอขอเงินนะเด้อ อ้าวบอกเรื่องขอเงินมิจลี่อยู่ <laughs> แสดงว่ายังไม่ได้ค่ายเข้าเลยนี่ <laughs> ขอเสียงไม่ห่างเด้อ ปะโทมือแรงนี่เสียงกูแพ้ ไม่ห่างลวดลวด <laughs> อ้าวพี่น้องอดใจเราทาแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้คนยังซอกเกือบเตะไป เมื่อกี้ย่างอ้อมโรงเรียนเกือบไปเยี่ยมเอาขี้เด็กหน่อย ตัวมาขับไปเกือบเกลียดเอียง เอฟ ซี บ่าวพอนวีไลมาหลายบ่หลายบ่หลายบ่โอ้ยน้องโอ้ขันได้เบ้ขันได้แมวนี่เนาะเกือบกินห้ามกูเตะย้อนมาแล้วบ่าวพอนวีไลมาหอดแล้วมาเอาเนี่ยมันไปไวมาเอาผู้เจ้ามากชอบไปว่าโอ้โอ้เออได้หาเลยเกือบจนปีนก็เอาวัวกันได้เอออันนี้มันนั่งสังขารปีสองพันสามสิบเลยแอดทาถ่ายรูปก่อนโอ้ย I love you ธรรมดากันเลยเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยมันตัวยังคุมฮีกูแฮะเป็นแมงพึ่งความมันรอมาปีนี้มันคือปีก่อนเลยเฮ้ยมันผู้ชายหัวมันหัวเห็นฮีฮีมันผู้หญิงหัวมันหัวเห็นคุยคุยคุยเออเอ๊ะเอ๊ะมันตัวพี่ป้อมยังเข้ากันตากูแฮะตากันตาใหญ่ไปไงปั้นกันตาตัวแม่เนี่ยเสียกันตากูย้อนอันนี้มันบ่าวพอนวีไลตัวจริงเลยบอกแม่นเฮ้ยขันผู้ใดว่าบ่แม่นในเบิ่งตัวมาเสือแดงเป็นพี่ตัวใดคือกันบ่ปั๊บมักชิบเลยเออกินเบียร์เลยผู้ชายเอามาล่างเสียงคอได้ไหมเฮ้ยต้องเอาพัดคุมหัวกูเบิ่ง เอ้ยได้แม่หนึ่ง พวกก็ไม่ได้ใส่ยาสะสะแต่ใช่ ออกไปว่ามาเออนางสังขารปีนี้ขาขาวนี่แก คันผู้บ่าวเห็นน้ำลายย่อยชะชะ บ่าวพอนวีไลรอบ่ รอบ่ อ่าผู้ว่าบ่ผู้ว่ารอแม่น้ำเมื่อชะเหรอ ว่าอยู่ว่าความกันเป็นเอกภาพโอ้รอบ่ <laughs> รอลิง อ้าวกระสุขสบายดี พ่อแม่พี่น้องทางแฟน เอฟ ซี ทุกทุกท่านสิบนิ้วมือขอกบกราบเนาะ เออนำบรรดาท่านทุกทุกท่าน ที่เสียสละเวลามาชมคอนเสิร์ตเนาะทีมงานของเฮาในวันนี้เนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจทางขั้นในบ้านครูอาจารย์ประกันตำรวจไอ้น้องป้องกันปกชาปกชา 那什么呢？呃，等一下啊，现在我跟他说的， <laughs> 呃，OK OK，可以可以，我可以在，我可以办，都可以，我可玩不了啊。嗯，啊，打路打路打就么这这哦，来这，嗯，好走哦，好得了，呃呃，好大好大好大，好大ภาษามง ภาษาจีนจะว่าคือหวานเนอะคือหวานกินมันคันเป็นภาษากระมูเอื้อกโลยที่ นะ คันเป็นภาษาเวียดก็ว่าอ้วงเฮ็ดอ้วงเฮ็ดที ภาษาละเม็ดแตงเอ็ดแตงเอ็ด ก่อนแซ่บเดียวนี่ เอ้ย แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เลียฮอดจอก เออ โดยเฮ้ยเป็นหยังนอนนำกัน เฮ้ย เอาไก่หน้าไก่ตาเด้อบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะนำเงินนำคำเรื่องเอิมเทิมฮี เออ จอกจะจอกเทจอกว่า ป้านเขาเอาป้านเขาเอาน้ำเกลือทั่ว
คู่หนึ่งใส่คู่หนึ่งเลย
ดับโทนี้ก็เจอมันหมด ป้าน้ำก้อนก็จะย่ำใช่ มันเย็นแขว เอากะไปเลิกจะมาแต่แฮมเลิกจิบเลิกจิบกันก่อนขมุนตุกเบิมอีเอ้ยยันกุมเบิงกุมตาบานไกชิดติดไกเคียง
เออลาบลาบมึง
ที่เสียสละเวลาอย่าสมอย่าเสียเออมือสกีเนาะขอขอบขอบใจทางในบ้านเนาะทางการปกครองบ้านอำนวยการโรงเรียนที่ให้ความสะดวกมาแสดงนะครับคืนนี้เนาะเออปกสแฟนมอทุกภาคส่วนขอขอบใจทางแฟน เอฟ ซี ที่มานั่งมาลิ้นมาชมเนาะส่งเสริมศิลปะศิลปินลาวเนาะ เออ xin chào xin chào ơi khai khỏe mẹ khỏe ơi lúc tù liên tình ơi อกปุลกปกหมักเป็นวัดเป็นไออินไฟหกใบหกใบบ่มีแอดโกติว เอออกลุมไก่กุมตุนกินดีกับปูจีกินแก็บเหล่าลาบปลาเป่ากินแซ่บชอยลาบปลาหน่อยกินกับผู้สาวหน่อยกินแล้วเดาไว้ ดึกดึกละงางงางดักเล็กหน่อยกับบ่ดำปันไดขนาดแม่แกดำแล้วก็เดาเลย ใจแกแม่แกโดยเวียงจันทร์จุ้งไม่มันแอเลียวแอมมือ ผู้ตายก็ออกไปฟังผู้ยังก็ฉีกันไปทุกมือ เออยอทรงยอยงลงกับแม่เออยอก็ตัวยกเตี้ยเตี้ยกูลูกก้อยฉันจุ๊บลูก เอาพี่น้องเนาะวันนี้บอกว่ายังไรยายห่างไปฝากเพลง มีแต่เสียงคำเสียงลำมาตอนพี่ตอนน้องเนาะเออบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะที่มาสมมาเสียกายที่มีแต่เสียงคำเสียงลำมาเอ่อมีเสียงตลกเฮฮาเนาะเออมาฝากพี่ตอนน้องเอาบัดนี้มือตาบอดเอ้ยพ่อแม่มือคีย์บอร์ดเสียงที่เตะกันของเลย เอาไปเสียมือกูไล่ออกได้แฮะ ขอเสียงขอเสียง ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอสาวแหล่ปางทองอันตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสามี ลานพบในงานพระป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาก็สวย ตั้งมาจันวันนี้ หอมเป็นสีไอขอฝากเงินน้องกับไมตรีโอ้ สงสารปราณีและเห็นใจ อายนี่จากบ้านนามาหาน้องฝากบอกความหาที่สดใส อยากแต่น้องคนดีบ่เห็นใจติว่าอายยากจนคนบ่ มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองให้อายน้องจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งหน้ารอน้องจงรอมันนั้นไว้ ว่า เอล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  เออ ทางหน้าทางหน้าทางหน้า ขอบอกขอบใจเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งที่สนับสนุนจากใจมือถือสะก้อยเนาะให้มีโชคมีชัยลำลำรวยรวยมันมัน อ้าวซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา อันตาบางอันได้พบน้องคืนนั้นสุขสันต์ลันพบในงานพระอาป่าสามัคคี เอว โอ้สาวแหล่บ้านอาเจ้าสวยเด่นอันพระจันทร์วันเพ็ญหอมเป็นสีไอขอฝากหักน้องฝากไม้ตรีโอ้สงสารปราณีและ ใจ อายนี่จากบ้านอามาหาน้องฝากบอกความหาที่สดใส อยากแต่น้องคนดีบ่เห็นใจติว่าอายยากจนคนบ่ มี อาจจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองให้อายน้องจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งหน้ารอน้องจงรอมันนั้น ไว้ ว่า ขอเสียงผู้สาวด้วยเด้อ ขอเสียงแม่ห้างด้วยเด้อ ขอเสียงคนปะผัวใหม่ๆด้วยเด้อ